วันนี้ค่ะมีคนไปถามคุณทวี เรื่องของคดีอายุความของคดีตากใบอ่ะ มันจะหมดอายุความ ยี่สิบ ปีในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมท่านผู้ชม แล้วคนที่ถูกออกหมายจับเนี่ยหายไปหมดเลยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคิดว่านี่เป็นเรื่องปกติไหมคะ ไม่หรอกค่ะ และท่านหลังจากนี้ตามตัวใครไม่ได้เลยอ่ะแล้วเขามาโผล่ไปที่ สามสิบอ่ะ และคิดที่ว่าครอบครัวของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ตากใบ เขาจะคิดยังไงคะ เขาจะเจ็บไหมคะ แล้วเขาจะแค้นไหมคะ และจะลุกเป็นไฟไหมคะ ไฟใต้จะลุกโชนไหมคะ เราจะรับมืออยู่ไหมคะ นายกตัวน้อยกระจิตลิดจะรับมืออยู่ไหมคะ พ่อนายกแล้วก็บริวารทั้งหลายเหล่านี้ของพ่อนายกจะรับมือได้ไหมคะในเมื่อแต่ครั้งในอดีตก็รับมือไม่ได้และเป็นผู้ที่จุดเริ่มต้นคดีตากใบเลยค่ะ ก็คือทักษิณชินวัตร วันนี้มีคนไปถามคุณทวีสอดส่องว่าคดีใกล้หมดอายุ
ว่า คดีจะหมดอายุ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามท่านภูมิธรรมแล้วกันนะ
ความ ในวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมนี้
อ๋อ แล้ววันที่ห้านี้จะหมดอายุความแล้วที่ท่านเคยบอกว่าจะมีการศึกษาค่ะ
จะว่าอย่างไร นี่ก็เป็นโลกเดียวกันหมดเลยนะถามนายกนายกบอกว่าถ้าถามเรื่องการเมืองไปถามคลังไปถามแบงค์ชาติไปถามอันนู้นไปถามอันนี้โบ้ยไปหมดโบ้ยไปหมด
แล้ว ค่ะ ว่า คดีจะหมดอายุ
ถามคุณทวีคุณทวีบอกให้ไปถามคุณภูมิธรรม
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามท่านภูมิธรรมแล้วกันนะ
ภูมิธรรม
อ๋อแล้ววันที่ห้านี้จะหมดอายุความแล้วที่ท่านเคยบอกว่าจะมีการศึกษาค่ะ
เอ่อเขาบอกว่า คณะเอ่อไปถามคุณภูมิธรรมเพราะภูมิธรรม
แล้ว
ดูแลความมั่นคง คุณทวีคุณทวีเคยไปสอบต
ค่ะ ว่า
เออถามกระทรวง
คดีจะหมดอายุ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามท่าน
ยุติธรรมกระทรวงยุติธรรม
เออ
ภูมิธรรมแล้วกันนะ
บอกความ อ่า
อ๋อ
ถาม
แล้ว